แต่ถ้าแบบแบบ เราช่วยเขาแล้วเขาก็จะแบบเขาจะรู้สึก appreciate มากเลยนะถ้าเราช่วยเขา หนูชอบพูดภาษาอังกฤษมากเลยนะ หนูแค่ไม่มั่นใจว่า คือหนูไม่เก่งแกรมมาค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าแบบ เจอ ชาวต่างชาติตามสถานที่ต่างๆ หนูสามารถให้ความช่วยเหลือเขาได้ หนูเคยให้ความช่วยเหลือชาวต่างชาติที่อยู่บน BTS อะบ่อยมากทุกคน หนูรู้สึกว่าแบบบางคนเขาแบบว่ากลัวใช่ไหมคะ เขาก็จะ แบบ no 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 พูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินหนีไป ซึ่งหนูรู้สึกว่า oh my god ถ้าเป็นเราอะแล้วเราไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหม แล้วแบบเราแบบไม่มีความรู้อะไรเงี้ย แล้วเราไปขอความช่วยเหลือเขา แล้วถ้าแบบว่าเขากลัวเราอย่างเงี้ยไม่เมื่อไหร่เราก็ให้ความช่วยเหลือเขาไม่ได้ หนูก็รู้สึกอยากขอเป็นคนนั้นที่เป็นคนช่วยเหลือเขาเองละกันอะไรเงี้ย บางทีหนูก็เลยไม่รู้ว่าการที่หนูเข้าไปช่วยมันดีแล้วหรือเปล่า หรือมันหักหน้าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่หนูจะแบบ อยู่แบบข้างหลังหรือแบบเดินไปใกล้ๆก่อนนะทุกคนเพื่อไปดูลาดเลาก่อนว่า แบบจะช่วยดีไหมจนถึงจังหวะที่โอเค มันต้องเป็นฉันแหละที่ช่วย เราก็เลยแบบจะชาร์จ ซึ่งสถานการณ์ที่หนูภูมิใจคือ เวลาหนูได้ช่วยคน หนูภูมิใจมาก ภูมิใจอ่ะอย่างเงี้ยทุกคน อยากทำงานเป็นล่ามไหมในอนาคต จริงๆ หนูไม่ชอบการที่แบบมานั่งแปลพิสูจน์อักษรอะไรแบบนี้นะ หนูชอบทำงานกับคนแบบ communicate กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยล่ามนี่ใช้โซ่หรือเชือกครับ ล่ามโดนล่ามแล้ว แต่จิวไม่ต้องใช้อะไรก็ล่ามเราได้อากิ แต่หนูอยากเป็นเลขานะ บอสคะ <laughs> ค่ะวันนี้ท่านประธานนะคะ มีคิวตอน8 โมงค่ะ ก็แบบอ๋อ今天我们有约会 <laughs> แบบอ่ะ今天我们有约会8点8点半อะไรเงี้ยแบบ8点半确定确定ติดติดติดอะไรเงี้ย แล้วพอจะช่วยเหลือด้านหัวใจได้ไหม อยากให้หนูช่วยเรื่องหัวใจเหรอ หัวใจ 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 อันนี้คือตาจริงๆนะคะ ไม่ได้ใส่คอนแทคเลย แต่ว่าปกติบางวันหนูก็ใส่นะคอนแทคเลนส์ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แบบใกล้ๆไง มีมอ่ะชึบชึบบ๊ายบาย บอกให้ยิ้มไหนเวลยิ้มเยอะๆให้ดูกัน หนูยิ้มเยอะอยู่แล้ว
เด็กสมัยนี้ทำไมน่ารักจังเลย โดนเธอตกแล้วทั้งใจ มองตรงไหนก็สวยไปหมดเลย เด็กสมัยนี้